สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องค่ะ channel นะคะ วันนี้ค่ะทุกคนคาวิก็จะมาสรุปงาน WWDC นะคะ สองพันยี่สิบสอง ของ Apple นะคะ ที่งานนี้นะคะ เป็นอีเวนท์ที่จัดที่ Apple Park ตามเดิมเหมือนทุกๆปีทุกๆเดือนนะคะ ก็อย่างที่เมื่อ สาม เดือนก่อนนะคะ เดือนมีนาที่เขาได้เปิดตัว iPad Air ห้า นะคะ แล้วก็ iOS สิบห้า ด้วยนะคะ น่าใช่แหละทุกคน คาวิก็ได้ดูนะคะ แต่คาวิไม่ได้เอามาสรุปให้ทุกคนฟัง แต่ว่าวันนี้นะคะ คาวิจะมาสรุปสั้นๆนะคะ ให้ทุกคนนะคะได้เข้าใจนะคะ ถึงงาน WWDC ของ Apple นะคะว่าเขาทำยังไงแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับใครที่ดูไม่ไหวเพราะว่ามันชั่วโมงครึ่งเลย คาวิก็เลยจะมาสรุปให้ย่อๆนะ แล้วก็ถ้าใครอยากดูแบบเต็มๆครึ่งชั่วโมงก็ไปดูได้ที่ช่องหลักเลยนะคะ ก็คลิปนั้นนะคะจะโพสต์วันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะโอเคทุกคนพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยโอเคค่ะทุกคนก็สำหรับ iOS สิบหก นะคะที่เขาให้มาใหม่นะคะ ก็วันนี้นะคะใครจะมาบอกทุกคนเลยว่า iOS สิบหก ที่ทุกคนก็น่าจะได้เห็นกันแล้วในงานเปิดตัวเนาะใครจะสรุปย่อให้ตามที่บอกไว้เลยนะ แล้วก็ iOS สิบหก มีอะไรใหม่นะคะ ก็จะมีเป็น Lock Screen ใหม่นะคะ ที่เราสามารถทำแบบเป็น widget แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์นาฬิกา แล้วก็สามารถตั้งเป็น wallpaper ให้เราเลือกนะคะ เยอะมากๆเลยนะทุกคน ก็สามารถเลือกเป็น wallpaper ที่เขาสเก็ตให้เรา หรือจะเป็น wallpaper รูปโลกนะคะ ที่เขาบอกว่าจะมีแอนิเมชันที่เลิศมากเลยทุกคน ก็คือการที่ทุกคนเปลี่ยน wallpaper เป็นภาพรูปโลก แล้วก็ปัดขึ้นค่ะ แล้วก็สิ่งต่อไปนะคะ เราสามารถใช้ widget อ่ะ widget เช่น แบตเตอรี่สภาพอากาศ แล้วก็ calendar อะไรอย่างนี้นะ คนก็ไปลองดูนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ปล่อยให้อัปเดตนะ ทุกคนรอไปก่อนนะ เดี๋ยวเขาปล่อยให้อัปเดตแน่นอนค่ะ แล้วก็ตอนนี้ ทุกคนสามารถแชร์ Play ใน Message ได้แล้วนะคะ Message เนี่ยเป็นแอปที่อยู่ใน iPhone หรือ iPad นะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนาะ ในใน Samsung ไม่มีนะ แล้วก็มีเฉพาะ iOS ของ Apple เนาะเขาจะมีให้นะคะ Message แล้วก็สามารถสมมติว่าทุกคนส่งคำนี้ไปแล้วก็เราเขียนผิดเราไม่ต้องมา unsend หรือว่า undo แล้วเขียนใหม่นะ ทุกคนแค่กดค้างทับใหม่ได้แล้วค่ะทุกคน ไม่ต้องกดส่งด้วย มันก็จะเปลี่ยนให้แบบเร็วทันใจเลยค่ะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่มันเจ๋งมากด้วยนะ ก็คือสมมุติว่าเรากดผิดเราสามารถ undo มันได้ทันทีเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราจะไปต่อกันที่การใช้ iPad นิดนึง เพราะว่าทุกคนก็น่าจะมีความรู้สึกว่าเวลาเขียน Scribble นะคะ เดี๋ยวคาวิยกตัวอย่างให้ก่อน ก็คือสมมติว่าเวลาเราใช้ Apple Pencil นะคะ เขียนลงไปบนหน้าจอเนี่ย แล้วทุกคนใช้เป็นหัวปากกาที่เขียนว่าตัว A ใหญ่ๆนะ ทุกคนไปลองดู อันนี้คือมีตั้งแต่ iOS สิบห้า แล้ว ถ้าใครอัปแล้วก็ไปลองดูนะคะ ก็คือมันฟีเจอร์นี้เรียกว่า Scribble นะคะ แล้วก็กดเข้าไปที่ปากกาที่เขาให้เขียนตัว A ใหญ่ๆเนาะ แล้วคนลองเขียนได้เลย แล้วมันจะแปลงเป็นตัวอักษรให้ค่ะ แล้วก็จะเขียนว่า Kawaii ด้วยลายมือเรามันจะแปลงเป็นตัวอักษร เป็นเหมือนกับเราพิมพ์ให้ค่ะ แล้วก็ทุกคนก็จะมีความรู้สึกว่าอยากให้มันเป็นภาษาไทยตอนนี้ Apple ก็เปิดตัวให้เป็นภาษาไทยแล้วค่ะ ทุกคนสามารถอัพแล้วก็ไปเขียน Scribble เป็นภาษาไทยได้แล้วนะคะ ตอนนี้เราไม่ต้องพิมพ์อะไรแล้วนะจริงๆเราเขียนอย่างเดียวเลย เขียนเลยนะคะ ไม่ต้องพิมพ์แล้ว ภาษาไทยภาษาอังกฤษเปิดให้แล้วค่ะ ไปลองดูกันเลยนะทุกคน ถ้าตัวไทยถามว่าตัวเลขใช้ได้ไหมตัวเลขเขียนได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็แปลงได้เหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมีเรื่อง Ecosystem นะคะ มันก็สามารถเปลี่ยนโฟกัสได้ ก็คือโฟกัสเป็นชื่อฟีเจอร์นะคะที่ เหมือนว่าเรากำลัง ดูข้อสอบหรือว่าอ่านหนังสืออยู่ แล้วก็ เราเปิดโหมดโฟกัสนะคะ ก็จะไม่มีเสียงแจ้งเตือนรบกวนใจเราอีกเลยค่ะ เราก็สามารถโฟกัสสิ่งนั้นนั้นได้นะคะ แล้วก็อันนี้มันสามารถเปลี่ยนได้ตามแบบ ตามที่เราใน lock screen ได้เลยเนาะ แล้วก็อันต่อมานะคะ ก็จะมีเอ่อมี live text video นะคะ ก็จะเป็น live text video ก็สมมุติว่าทุกคนดู วิดีโอหนึ่งอยู่ แล้วก็แบบ ไม่เข้าใจอะไรอย่างนี้ก็คือกดค้างตาม ตัวอักษรแล้วก็ translate ได้ตามนั้นเลยค่ะ ก็คือเร็วทันใจจริงๆ อันนี้บอกเลยใครอัพแล้วเนี่ย เยี่ยมเลย แล้วก็นะคะมันก็จะมี CarPlay ด้วย CarPlay มันเป็นแอปที่ใช้กับรถยนต์เรา คือบอกเลยรอบนี้คือเจ๋งจริง เจ๋งมากคือแบบหลายรอบเลยนะคำว่าเจ๋งคือแบบมันมันแบบ รอบนี้ทุกคนถ้าใครอัพแล้วจะบอกเลยว่า คนต้องร้องว้าว เพราะว่า CarPlay ใช้ได้ แล้วก็มันสามารถ แต่ว่าถ้าใครใช้มันต้องดูว่ารุ่นรุ่นของเราเนี่ยมันรองรับหรือเปล่านะ ถึงจะค่อยใช้นะทุกคน แล้วก็ ต่อไปนะคะก็ แอป Fitness นะคะ มันก็จะมีการอัปเดตขึ้นแล้วเนาะ แล้วก็ ทุกคนมาสามารถเตือนเราให้กินยานู้นยานี้แล้วก็สามารถสแกนยาได้เลยนะคะ ก็คือเจ๋งมากก็สมมุติว่าอ่ะเราเป็นคนที่แบบไม่สบายเป็นป่วยอะไรอย่างนี้มีต้องกินยาเขาก็จะ เตือนให้เราได้เลยค่ะ อันนี้บอกเลยฟีเจอร์นี้ตอบโจทย์แน่นอนเลยค่ะสำหรับใครที่กินยาเนาะโอเคทุกคนต่อไปนะคะ ก็ อันนี้บอกเลยว่าทุกคน เจ๋ง เพราะว่าเขาเปิดตัวชิป เอ็ม ทู ค่ะ อย่างที่ทุกคนคาดการณ์ไว้เลยเนาะว่า Apple จะต้องเปิดตัวชิป เอ็ม ทู แน่นอนค่ะ เพราะว่าอันนี้นะคะ จากที่เราเคยเห็นแล้วตั้งแต่ชิป เอ็ม วัน ใช่ไหมทุกคน นั่นแหละค่ะ เอ็ม วัน เอ็ม วัน Pro เอ็ม วัน Ultra ล่าสุดเลยเนาะ เอ็ม วัน Ultra ตั้งแต่เดือนเมื่อสามเดือนที่แล้ว รอบนี้เขามากับ เอ็ม ทู แล้วค่ะทุกคน เอ็ม ทู นั่นคือหรือว่าชิป เอ็ม สอง เอ็ม ทู และหมดเลยนะ แล้วก็อันนี้นะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าอยู่ในไหน ก็จะอยู่ใน MacBook Air แล้วก็ MacBook Pro ก็น่าจะมีนะคะ ส่วน MacBook Air นะคะ เขาได้เปลี่ยนเว็บแคมของเขาให้ชัดขึ้นสุดๆเลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครมีความสงสัยว่า เอ็ม ทู กับ เอ็ม วัน มันต่างกันยังไง เอ็ม ทู นะคะจะเร็วกว่า เอ็ม วัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ก็คือเรียกว่าเร็วกว่าเยอะมากนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ถ้าใครสงสัยว่า MacBook Air ราคาเท่าไหร่ที่มี เอ็ม ทู ราคา สี่หมื่นสามพัน นั่นเองค่ะ ก็ทุกคนก็รอเก็บตังค์ไปซื้อได้เลยนะ ถ้าสมมติใคร need เอ็ม ทู นะคะ ก็ไปลองดูนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ก็อีกสิ่งหนึ่งนะคะ ก็ MacBook Air นะคะ เขาจะเป็นจอ Liquid Retina Display แล้วนะคะ ก็ทุกคนก็น่าจะชอบเนาะ แล้วก็มันจะมี Passkey ที่ปลอดภัยนะคะ ทุกรุ่นเลยทั้ง iPad iPhone นะคะ แล้วก็ Mac ด้วยเนาะ Passkey ให้ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะคะ ก็คือเราสามารถทุกคนถ้าใครดูงานนี้ต้องบอกว่า คนน่าจะเห็นเนาะที่เขาเอา iPhone นะคะ ไปแปะกับ MacBook Air แล้วก็สามารถเชื่อมต่อโดยการใช้กล้องของ iPhone เวลาประชุมหรือว่าแบบ FaceTime ด้วยกันเราสามารถใช้กล้องของ iPhone เวลาคุยใน MacBook ได้ค่ะ บอกเลยว่ารอบนี้เลิศจริงๆค่ะ ก็ถ้าใครไม่เข้าใจว่ามันแปลว่าไงก็คือ สมมติว่า MacBook ใช่ไหม เราสามารถแปะ iPhone ไว้ข้างบน แล้วก็ใช้กล้องของ iPhone แล้วก็สามารถใช้ Ultra Wide นะคะ และเห็นรอบๆด้วยกล้องของ iPhone โดยไม่ต้องใช้กล้องของ Mac อย่างเดียวเลยนะ รอบนี้นะคะ ถ้าใครลุ้นใครอยากเห็นของจริงก็ไปลองได้ที่ Apple Park นะคะ เขายังไม่เปิดขายแต่ไม่แน่ใจว่าเขาเปิดขายหรือยังเนาะสำหรับวันนี้นะคะ แต่ที่ผ่านมายังนะคะ แล้วก็เป็น MacBook Air นะคะ ที่ทุกคนสามารถไปดูได้ที่ Apple Park นะคะ แล้วก็เป็นงานเปิดตัวของเขาด้วยเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เป็นไงกันบ้างทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ follow Instagram เรา แล้วก็ Subscribe YouTube ด้วยค่ะ ส่วนทุกคนก็อย่าลืมนะคะ ไปลุ้นคลิปเต็มที่ช่องหลักได้เลย แล้วก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย